เปิดกระปุกที่ สิบแปด แล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะสำหรับครีมฝ้าหน้าเงาแบรนด์ Lucen นะสำหรับคนที่แบบว่ายังสงสัยว่าพี่คะพี่ใช้นานแค่ไหนมันถึงจะเห็นผล พี่คะพี่ใช้มานานหรือยัง พี่คะพี่เคยเป็นฝ้าด้วยเหรอคะอะไรเงี้ยบางทีแบบว่าเราไลฟ์สดนะคะ ก็จะมีแบบน้องๆ หรือว่าแบบเพิ่งเคยเห็นหน้ากันในตอนไลฟ์สดอะไรเงี้ยเข้ามาถามอะไรเงี้ยนะคะ คือพี่อะค่ะใช้เซรั่มเนี่ยสี่ขวดนะคะ ขวดที่สี่ยังไม่หมดนะ แล้วก็ครีมเนี่ยสิบแปดกระปุกแล้วนะคะ กระปุกที่สิบแปดเนี่ยกำลังเปิดใช้อยู่เพิ่งเปิดเมื่อคืนเองค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ใช้มาสิบเจ็ดกระปุกเนี่ย จริงๆแล้วฝ้าของพี่อะค่ะ มันจางตั้งแต่กระปุกที่แปดที่เก้าแล้วนะ ตั้งแต่ยังไม่ได้ใช้เซรั่มเลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วตอนนี้ทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราจะย่นระยะเวลาในการใช้ครีมกับเซรั่มให้เห็นผลเนี่ย คือมันต้องใช้คู่กัน คือเหมือนกับว่าใครต้องการย่นระยะเวลาในการที่แบบให้ฝ้าจางลงได้เร็วคือพี่แนะนำว่าให้ทาคู่กันนะคะ แต่ถ้าใครเอาไม่อยู่จริงๆ อันนี้อาจจะต้องมีวิธีเอ่อที่อาจจะเอามาร่วมด้วยใช้ร่วมกันเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าเสริมโดยการใช้พวกเอ่อ อะไรอะ เอ เอช เอ ที่แบบช่วยผลัดเซลล์ผิวให้เพิ่มมากขึ้น เพราะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนใช้แค่นี้ก็พอ แต่บางคนไม่พออะไรเงี้ย อาจจะต้องมีวิธีอื่นที่ปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าเอ่อใช้ไปแล้วแบบเอ้ยหน้ามันนิ่งจังเลย เราอยากได้ให้มันไวกว่านี้ อาจจะแบบเอ่อผลัดเซลล์ผิวร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องใช้ทุกคนเสมอไปนะคะ อาจจะดูเป็นกรณีกรณีไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ไม่แนะนำให้ทาทุกวัน ไม่แนะนำให้ทาถี่จนเกินไป เพราะว่าผิวใหม่ที่เกิดขึ้นมายังไม่แข็งแรงเดี๋ยวไปเจอแสงแดดนะ แล้วมันจะทำให้หน้าคล้ำนะทุกคนนะทุกคน โอเคไหมถ้าน้องๆนะคะ
ถ้าเกิดว่าเกิด
อยากได้อยากอยากปรึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเจอกันในไลฟ์สดได้นะคะทุกคน